อาบน้ำพระเอกกันจ้ามาแล้วมาแล้วครับผม อาบน้ำพระเอกครับช่วง เที่ยงช่วงเที่ยงอากาศร้อนคลายร้อนก่อน พระเอกพูดง่ายบอกง่ายเลยครับบอกอาบน้ำไหม อาบ นอนแมปเลย อาบน้ำอาบน้ำกันครับ จะได้ตัวหอมๆพระเอกตกมันนะให้อาบน้ำเฉยเลย สุดยอดมาก ปกติ ช้างตกมันก็ไม่ชอบยอมไม่อาบน้ำนะเจ้าของก็ไม่ให้เข้าใกล้นะ น้ำต้องใส่ถัง อยู่ห่างๆนะ จะยากเนี่ยพระเอกได้เลยอาบน้ำได้ ติดตามอาบน้ำได้ครับ สวัสดีจ้าแม่แม่จ๋า มาดูช้างอาบน้ำกันครับ ดูช้างอาบน้ำกัน อาบน้ำอาบน้ำ อาบน้ำอาบน้ำ ดูพ่อเอกอาบน้ำตอนเที่ยง อาบน้ำตอนเที่ยง เย็นเย็นช่ำช่ำ อาบน้ำตอนเที่ยงกัน อาบน้ำตอนเที่ยงเย็นเย็นช่ำช่ำแม่แม่จ๋า ดูดิดูสิ พญาช้างคชสารเรา อาบน้ำเย็นสบาย ช่วงบ่ายๆบ่ายโมง นอนท่าขุดคูสบายท่าสบายของพระเอกคือท่านี้นะครับ ท่านั่งกราบหมอบ เขาเรียกว่าท่ากราบหมอบนะท่าแบบนี้นะ บางคนบางผู้เชี่ยวชาญเขาก็ว่าท่ากราบแผ่นดินเขาก็เรียกเหมือนกันท่ากราบหมอบท่ากราบแผ่นดิน เขาเรียกกัน ได้หลายแบบนะครับ ทำไมถึงพูดอย่างนั้นคือนักวิชาการแล้วก็ผู้รู้เขาพูดมาอย่างนั้นนะผมก็พูดตามเขานะครับมันมีแบบอย่างที่เขาพูดกัน ว่าท่าอย่างนี้นะช้างนอนในป่าเขาเรียกท่าอะไรเรียกท่ากราบหมอบ หมอบอะไรกราบหมอบแผ่นดินอย่างเงี้ยอย่างช้างที่เขาใหญ่เขาท่าหมอบเนี้ยเขานอนเสียชีวิตได้เป็นท่ากราบหมอบแผ่นดินเขาเรียกว่าท่ากราบหมอบแผ่นดินนะ ช้างที่เขาใหญ่เขานอนตายเขาไม่ได้นอนปกติช้างก็จะนอนตะแคงเสียชีวิตใช่ไหมแต่มีบางเชือกที่เขานอนแบบเนี้ย ถ้าเสียชีวิตของเขาคือเขาเรียกว่าท่ากรอบหมอบแผ่นดิน ก็เลยพูดตามเขามาอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่ใช่ว่ารู้เองนะ พูดตามแบบอย่างเขามีพูดมาอยู่แล้วลักษณะท่าทางของช้างเขาก็มีท่าทางของเขาอยู่แล้ว ท่าแบบนี้พูดแบบนี้ท่าแบบนี้พูดแบบนี้อย่างเงี้ย เขามีท่าต่างๆหลายๆท่านะครับ คนไหนที่ มีความคิดเห็นแตกต่างไป ก็พูดได้นะแย้งได้ <laughs> แต่ผมคิดว่าผมพูดในขอบเขตอยู่นะ ขอบคุณนะครับที่ติดตามช่องของ Channel นะครับ มาดู ช้างเผือกอาบน้ำนะครับ ทำไมถึงว่าเรียกช้างเผือกนะครับเพราะมีคชลักษณ์7ประการนะครับก็ต้องเรียกช้างเผือกนะครับ ในตาขาว ผิวหนังขาวขนขาวหางขาวเล็บขาวอัตโคตขาว ลิ้นเพดานปากขาวนะครับในตาขาว ครบ7ประการ ผิวหนังขาว ผิวหนังเหมือนสีหม้อใหม่หม้อใหม่ นะครับแล้วก็ เล็บขาว ก็ครบเสียงเหมือนเสียงสิงโตเห็นไหมพระเอกก็เสียงเหมือนสิงโตโครกโครก เพดานปากมีรูเดียวอย่างเงี้ย ก็ตามคชลักษณ์ ก็สามารถเรียกได้ครับผม อ้าวพอแล้วพอแล้วแต่ท้องยังไม่เปียกฉีดท้องหน่อยท้องพ่อเอกไม่เปียกเลย ท้องพ่อเอกไม่เปียกเลย ฉีดหน่อยฉีดหน่อยนี่โอ้ยออกชมพูเลยยังไม่ได้ขัดตัวนะเนี่ยแค่ฉีดน้ำ ฉีดตูดฉีดตูด ฉีดตูดฉีดตูด ฉีดตูดฉีดตูดเป็นไง ฉีดตูดฉีดตูดพระเอกฉีดตูด อ้าวฉีดตูดนะ ฉีดตูดฉีดตูดพระเอกฉีดตูด หมุนตามแล้วหมุนตามพระเอกฉีดตูด ฉีดตูดฉีดตูด ฉีดตูดพระเอกฉีดตูด ไปนู่นแล้วหายาในเปียแล้วฉีดตูด เรียบร้อย ท่านผู้ชม เรายังไม่ยอมลงเราไม่ได้8 นาที
เข้าไป
ต้องได้8นาทีเดี๋ยวมัน
เข้าไปทำไม
ไม่เข้าไปใกล้
ออกมาเดี๋ยวนี้ เอาย่าอีกย่าอีกย่าอีก โอ้อยู่ตรงไปย่า
8 นาทีขอ8นาที
เจ้า จะได้ใส่เอ้ยจะใส่ของมันได้ทายไปหยามาบ่
ถ่ายแต่ไลฟ์สดบ่ได้ถ่ายคลิปนะ ถ่ายแต่ไลฟ์สดอยู่ป่าหญ้า ขึ้นไอ้นั่นไงขึ้นไลฟ์สดเลย2ช่อง เนี่ยตั้งแนวนอน ยังไม่ถึง8นาที เพิ่งได้6นาที ใช่ ขอ8นาทีหน่อยเหลืออีกนาทีเดียว2นาทีกว่า
สั้นๆแค่นั้น
พูดเองนะไม่ได้พูด
กินอันอ่อนก่อน กินปลาย่าก่อน
พ่อเอกก็ตัดมาให้พอดีแล้วเอาหม่ำได้หมดเลย เพิ่นต้องเด็ดให้เพียงกันเนาะ สวัสดีจ้า
เจ๊ เอาค่อยกินอันที่แบบอร่อยที่สุดก่อน ค่อยไล่ลงมา
แม่ FC อยู่นี่นะครับ มาดูพระเอกต้นเต็ม ทำไมอยากมุดใช่ไหมไม่รู้เป็นไร มันไม่ได้มุม มุดไปมุดมาไม่ใช่อะไร
ตรงนี้แหละมุม
ขอ 8 นาทีขอ8 นาทีเอาตรงนี้สวยแล้วสวยแล้ว
ตรงนี้มุมสวยละ
สวยแล้วสวยแล้วเนี่ย รอเลย อ้าวสวยๆรอขอ8 นาที มาแล้วมาแล้ว สวัสดีจ้าแม่แม่จ๋าเห็นยังพ่อเอกอาบน้ำช่ำๆสวัสดีครับคุณแม่อุไรรัตน์พี่สมปอง คุณแบงค์สวัสดีครับ ใครน้อยต่ออีกตู้เดี๋ยว ใช่ไม่ได้อาบน้ำหลายวันวันนี้ฉีดตัว ล้างตัว ล้างดินที่พ่อเอกพ่นใส่นั่นแหละ เย็นฉ่ำเย็นฉ่ำ อันนี้ได้ล้างตัวได้เย็นฉ่ำหลายวันได้ไม่ได้ล้างตัว
เย็นมาถึงข้างนอกเลย
เย็นมาถึงข้างนอกเลยใช่ไหม
เรานั่งดูแล้วก็เย็นไปด้วย
เย็นอกเย็นใจ กี่วันแล้วเนี่ย ไม่ได้อาบกี่วันละต้องเกม
สาม
3 วันใช่ไหม ล้างตัวเย็นสบายคลายร้อนช่วงเที่ยงกำลังดี วันนี้โชคดีเด้ง2เด้ง3เด้งเลยพระเอกน้ำก็ได้อาบเนเปียก็ได้มัม <laughs> มีแต่เรื่องดีๆครับวันนี้ สงสัยหวยลาวเราจะมา
เดี๋ยวมา
หางยาว
จัดการนะวันเนี้ย
สามสามสามเจ็ด
3 37.5 3 ตัวเจ๊งเลยป้าทอง
เดี๋ยวจัดการเลย
วันนั้นอ่ะ441 41อ่ะ ตรงตรง
ตรงๆเลย
เส้นก่อนหน้าเนี้ย
ไม่ไรรักอย่าลืมนะ วัดหางได้เมื่อเช้านี้ 3.7 37.5 หางหลุดหางหลุด
37.5
จุดหนึ่งเส้น
ใครจะร่วมเดี๋ยวแม่ทองจัดการให้ ประมาณเย็นๆเดี๋ยวมารวมตัวกัน
ครับผม โอเคครับฉ่ำๆนะพ่อเอกเนาะ ไม่กวนพ่อเอกแล้วเนี่ย โอ้ยไม่กวนพ่อเอกแล้วให้กินมัมๆลงไลแล้วเนี่ย โอเคขอบคุณครับวันนี้เอาดูพ่อเอกอาบน้ำสู้ๆครับ ติดตามสู้ๆเย็นๆสบายๆ ก็จะไปช่วยถูอยู่แต่ก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ตอนนี้ขอถ่ายรูปอย่างเดียวนะพ่อเอกเนาะ ครับผมพ่อเอกตกมันเราไม่เข้าใกล้กันเพื่อความปลอดภัย เพื่อจะงดจิตผิดกินนะครับ จำหน้าได้แต่ไม่อยากให้เข้าใกล้ก็ได้นะ โอเคครับขอบคุณครับทุกคนแม่ๆครับสวัสดีครับ